ปอมปอมนะครับ มาอาบน้ำตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัว ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ มีบางส่วนที่เจ้าของน่าจะลงกรรไกรมาเองแล้ว อาจจะดูแหว่งหน่อยนะ หรือว่าจะตัดให้เท่ากับที่โดนตัดมาแล้วเนี่ยบริเวณนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดขนเสร็จแล้วมาดูกัน ช่างลูกตาลกำลังตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องปอมนะครับ ตัดเป็นทรงเท็ดดี้แบร์ทรงกลมทั้งตัวนะ หลังจากที่สางขนกันก็ตัดขนขึ้นทรงไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำเป่าขนเป่าไดร์ให้แห้งก่อนแล้วก็มาแต่งละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ร้านอยู่ในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นมีบริการรับส่งด้วยนะครับ นัดหมายกันก่อนล่วงหน้า 1 วัน รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องแต่งขนละเอียดหลังจากอาบน้ำแล้วเป็นยังไง ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างแต่งขนละเอียดให้หลังจากที่สางขนตัดขนขึ้นทรงไว้นะครับ แล้วก็ไปอาบน้ำเป่าขนแห้งเสร็จแล้วก็มาลงกรรไกรละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ ที่ 0866404443 เรามีผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรใช้ให้กับน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ เพื่อที่จะปรับสภาพผิวหนังและขนลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เสร็จแล้วนะ กลับบ้านได้ ป้อมป้อม <laughs> ตื่นเต้นนะไม่ยอม <laughs> หอมอยู่นั่นแหละตื่นเต้นจังเลย กลับบ้านได้แล้วลูก แม่มารับแล้ว